สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่กูสู่คนนะครับ เอา มื้อนี้ก็สิมาหาเห็ดนะครับ มาหาเห็ดป่า ได้ยินแต่คนซาคนลือว่าเห็ดออกหลายหลาย เห็ดโคก เห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้ เห็ดละงาก เห็ดนี่ <laughs> โอ้ย หลายพี่น้อง หลายบ่เบิด เดี๋ยวลุงศักดิ์ก็สิมาหาคือกันล่ะ บ่ได้กรีดยางเนาะ บ่ได้กรีดยางกัน หาเห็ดละบัดนี้ โอ้ คนก็มาหาหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เชียร์ว่าแม่นไก่ป่าเชียร์เนาะ มาเชียร์ไหม คนเชียร์คักเชียร์แน่ โอ้ มันเห็ดอิหยังหั่น ว้าวว้าวว้าว เห็ดอิหยังน้อยเนาะ เห็ดหยังพี่น้องนี่ โอ้ เห็ดนาแล โอ้ เห็ดนาแล เห็ดพ่อใหญ่นาแล <laughs> เห็ดพ่อใหญ่นาแล โอ้ อยู่ข้างต้นจิกน้อย เนี่ยมันก็เกิดเป็นหมู่ดีแท้ฮะ สามสี่ดอกตัวนี้ มันเป็นหมู่ตัวนี้ เห็ดนาแลนี่เนาะพี่น้อง แม่นบ่นี่ ลุงศักดิ์ก็บ่ฮู้คือกัน หน้าแหล่ๆ แหม เห็ดนาแลนี่เนาะ เอ้อ ไว้ก่อน สี่ดอก ไว้นี่ แต่ว่าเห็นเห็ดดอกหนึ่ง ดอกแดงๆ ไหมพี่น้อง เดี๋ยวสิพาหาเบิ่งเห็ดดอกแดงๆ นี่ไหม เห็ดอิหยังพี่น้องนี่ ดอกแดงๆ นี่ นี่ ดอกแดงๆ นี่ เห็ดน้ำหมากบ่ เห็ดน้ำหมากนี่เนาะ ดอกแดงๆ เอาไว้นี่ เดี๋ยวสิเอากระต่ามาใส่กัน เอา โอ้ มันเห็ดอิหยัง เห็ดอิหยังบุนี่ คือเห็ดไตเบี้ยนี่ล่ะ เดี๋ยวย่างไปหาทางบนก่อน เดี๋ยวเอาใส่กระต่าก่อน โอ้ ได้เห็ดนาแลกับเห็ดน้ำหมาก เอาใส่กระต่าไว้ก่อน เอาใส่ตาไว้ ไปหาอีกพี่น้องบัดนี้ หาเบิ่งหมู่กันมีบ่ ทางป่าจิกป่าหั่งพุ้นล่ะ เดี๋ยวย่างขึ้นไปทางพุ้นเบิ่ง ต้องย่างช้าๆ เด้อน้อง ย่างเร็วบ่ได้ บ่เห็นเห็ด ว่าเขาเจ้าเชียร์จนเพื่อแห้งแล้ว หาไปหามา เอ้า พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว ว้าวว้าวว้าว นี่หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง เห็ดหยังนี่ เห็ดนาแลพี่น้อง เห็ดนาแล โอ้ ทั้งดอกจูม เก็บเอา เก็บเอา ขี้ดิน เด็ดขาออกโลดเนาะ เอาไปถ่ายเพิ่นเป็นเสียอยู่นี่ขาเพิ่น เนี่ยพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ โอ้ย ดีใจหลาย ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ได้เห็ดมึงเนี่ย ดอกบักใหญ่โลด เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ โอ้ เดี๋ยว เก็บทางนี้ ว้าว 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 โอ้ พี่น้อง มัน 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 มีฮอดเห็ดหน้าหมาก เกิดนำกันตัวนี้ เห็ดหน้าหมาก เห็ดแดง บางคนก็เอิ้นเห็ดกอเนาะ โอ้ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจุ่มๆ โอ้ย แต่ขี้ดิน เดี๋ยว เด็ดขามันออกกัน บ่เอา เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเสียซะ เป็นเสียปีหน้าเนาะ โอ้ หมานแล้วพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ กะต่าข่อยอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ ลงกะต่าไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาใส่ต่าก่อนเด้อ นี่ มันหมานอีหลีเด้ ตัวดอกใหญ่ๆ เดี๋ยวไปใส่ต่าก่อน แล้วต่าอยู่ไส ใส่ต่าไปก่อน ดอกจุ่ม ดอกจุ่มๆ เอาใส่ต่าไปก่อน ต่าข่อยอยู่ไสเนาะบัดนี้ เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้องบัดนี้ หาเลาะเบิ่งหาพุ้นละบัด นู่นเข้าไปในป่าพุ้น เพิ่นคือว่าซาคักซาแน่แท้เห็ดออก ไปพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ โอ้ หาไปหามาคือบ่มีเนาะบัดนี้เนาะ ได้ซ้ำได้แล้วนี่บ่ เขาเจ้าซาคือจั่งซาดีคักแท้ว่าเห็ดออกเนาะ มันเจ้าของมาคือได้อยู่ ของบ่ได้หลาย ย้านบ่หม่อมป่ายูคาดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาป่ายูคาอยู่ ป่ายูคามันเคยออกอยู่เด้ เห็ดอัน เห็ดหน้าขาวแหม ลุงศักดิ์สิเข้าไปหาป่ายูคาพุ้นล่ะบัดนี้ โอ้ มันสิออกไปพุ้นล่ะ ออกไปทางพุ้นล่ะบัด สิไปหาเห็ดหน้าขาวในป่ายูคาก่อน ไปหาเห็ดหน้าขาวพี่น้อง ออกมาก่อน ยุงกะหลาย หาเห็ดยูคาก่อน ไปหาเห็ดยูคากัน ไป เข้าไปย่างเบิ่งนำกันพี่น้อง พุ้นล่ะในป่ายูคาหม่องเก่านี่ล่ะ หม่องโชคหม่องหมานนี่ ก็สิบ่พอได้อยู่บ่ ไป ย่างไปเบิ่ง พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว นี่ นี่ โอ้ ย่างไปมาพ้ออีกแล้ว พ้ออีหลี พ้ออีหลี โอ้ หมานแล้ว หมานแล้ว พี่น้อง สิได้แกงอยู่ดอกติบัดนี้ เด็ดเอาก่อน เด็ดเอาก่อน เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เห็ดหน้าขาว เอาใส่ตาไว้ ก็ย่างเข้ามาก็พ้อแน่แล้วล่ะ อันนี้ก็ช่วงเฒ่าเอาอยู่บ่ โอ้ เปื่อยแล้วบ่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เฒ่าแล้ว เปื่อย ไว้เป็นเสียซะ เสียปีหน้านี่ เอาดอกหนุ่มๆ นี่มีอยู่นี่สองดอก ดอกหนุ่มๆ เห็ดหน้าขาว นี่ดอกหนึ่ง เอา ได้แล้ว ได้แล้ว ไป ย่างไปอีกพี่น้องบัดนี้ หาเบิ่งอีก หาเทียนมี เอา นี่เด้ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ ออกคือเพิ่นว่าอีหละพี่น้องนี่ สองดอก แต่ว่าดอกหนึ่งเฒ่าแล้ว เด็ดขาออกกัน ขาบ่เอา ดอกนี้หนุ่มอยู่ แต่ว่าดอกนี้เฒ่าแล้วนี่ บ่เอา ไว้เป็นเสียซะ ไป ย่างหาทางนี้อีก เอา พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เอาตาตั้งไว้ก่อน พ้อแล้ว พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว เห็ดหน้าขาว สาวหน้าสวย ได้แล้ว ได้แล้ว เออ จั่งซี้เนี่ยไข่ ดอกหนุ่มๆ สิ แต่แกงแซ่บอยู่เด้เนาะ แม่นบ่พี่น้องว่า แกงแซ่บนี่ นี่ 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 อยู่ใต้ โอ้ โอ้ สองดอกพุ้นตัวนี้ โอ้ สองดอก ง่ายูคาทับเพิ่นนี่ มายูคาทับออก หนุ่มๆ อยู่ไข่อยู่นี่ เอา สิได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง มื้อนี้สิได้แกงอยู่ นั่น ได้แกงอยู่ดอก เอา แต่ว่าดอกนี้เฒ่าแล้วนี่ ดอกนี้เฒ่าแล้วบ่เอา เอาไว้ถ่ายเพิ่นเป็นเสียรอบหน้าซะเนาะ นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ อ๋อ นี่เด้ นี่เด้ มีแต่ใบยูคาทับ โอเค ได้ อันนี้ โอ้ เห็นแวบๆ ขาวๆ โอ้ นี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ มันเฒ่าเบิดแล้วบ่ โอ้ ได้บ่ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ดอกพี่น้อง ได้อยู่ ดอกหนึ่ง เห็ดขาว ใส่กระต่าไว้ ไป ไปหาอีกบาดนี้ โอ้ย พ้ออีกแล้ว นี่ นี่ พ้ออีกแล้ว นั่นเด้ นั่นเด้ อะ นั่นเด้ กะนั่นเด้ ได้ อันนี้เห็ดอีหยังวะนี่เนาะ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง เห็นเนาะ แม่น หน้าขาวคือกัน ไป หาต่อ หาอีก เผื่อมันมี ดอกหนึ่ง เห็นแล้ว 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 ดอกหนึ่ง เห็ดดอกขาว โอ้ ดอกหนึ่งเฒ่าแล้วพี่น้องทางใน ดอกหนึ่งเฒ่าแล้ว ไป ใส่ตา โอ้ ตาตั้ง กระตาตั้งอยู่ตรงนี้ ใส่ไว้เลย หาอีก อีกดอกหนึ่ง โอ้ย บ่เกิดเป็นหมู่เนาะ หม่องจั่งซี้ เกิดหม่องละดอกพี่น้องเอ้ย เกิดหม่องละดอก หม่องละดอก สะสมเอา โอ้ ดอกหนึ่งอยู่ในในพุ้น เอ้า ใกล้ได้พอแกงแล้วล่ะ เอา เก็บไปเรื่อยๆ เนาะ โอ้ เห็นแวบๆ สองดอก เห็นแวบๆ สองดอก โอ้ เจ้าของเพิ่นกินไปครึ่งหนึ่งแล้วต้นพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ ขาขาดจ้อย <laughs> เห็นราคาเพิ่นน่ะ โอ้ย เจ้าของเพิ่นกินไปเบิดครึ่งหนึ่งแล้ว อันนี้ดอกหนึ่งดอกเต็มอยู่นี่ อันนี้ไข่อยู่ ใบแห้งบ่ได้พี่น้อง หัก อันนี้ครึ่งหนึ่งกินไปเบิดแล้ว อันนี้ไข่อยู่ ได้ดอกเต็มอยู่ ใส่กระต่าไว้ เห็ดหน้าขาว ไป หาต่อ โอ้ ทางพุ้นละ ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง พ้อ อ้าว ดอกสองดอก อ้าว พ้ออีกแล้ว อุ้ย เจอเจ้าของเพิ่นพร้อม <laughs> กำลังกัดกิน ขอหน่อยเด้อ ได้แล้วล่ะ ใส่ตาไว้ โอ้ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง พอแล้ว พอแล้ว มัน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 เด้อ ฮะ โอ้ ดอกงามสิดอกนี้แม่ ทอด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  พี่น้องเอ้ย มาดอกงามดอกใหญ่ ฮะ ได้แล้ว มันหมาน โอ้ ดอกนี่งามคักพี่น้องนี่ เอ้า ดอกจูมก็มี ดอกจูมเพิ่น โอ้ ดอกจูมก็ได้ นี่ เอา ได้ดอกจูมดอกบานนำ เอา หมานหมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว เริ่มเลย เดี๋ยวเอาไปใส่ตาไว้ก่อน นั่นเด้ สะสมไปเรื่อยๆ มีทั้งบานทั้งจูม เอาดอกจูมก่อนเนาะ ดอกจูม อันนี้ดอกบาน เจ้าของเพิ่นกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว ใส่ละกะต่าข่อยอยู่ใส่ละ เอ้า ไก่พ่อแจงคือเก่าแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ได้หลายแล้ว ไป หาอีก หาอีก โอ้ สองดอก สองดอก เห็ดนาขาว ดอกหนึ่ง โอ้ แต่ว่าดอกนี้เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบ่เอา เอาแต่ดอกหนุ่มๆ นี่ ไป หาไปเรื่อยๆ เลยพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ หม่องละดอกสองดอกเดี๋ยวก็ได้แกง พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกสวยๆ งามๆ ใส่ตาไว้ ได้แล้ว หน้าขาวๆ เห็ดนาขาว ย่างไป โอ้ โอ้ พ้อแล้ว พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว โอ้ พ้อหมู่อีหลี หาไปหามาพ้อหมู่ใหญ่ๆ แล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้มันๆ โอ้ ได้เต็มตาบาดนี้ละเด้อ บาดนี้เด้อ พี่น้องเนาะ โอ้ อยากฟ้อนเด้เนาะ อยากฟ้อน อยากฟ้อน มันๆ โชคดี โชคดี หมานอีหลีพี่น้อง โอ้ เก็บออกก่อน เก็บออกก่อน อย่ามาทางนี้เด้อ อย่ามาทางนี้เด้อ ผู้ใดก็ได้ <laughs> อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อ ข่อยทำธุระข่อยอยู่ อย่าฟ้าวมา อย่าฟ้าวมา โอ้ หมานอีหลีพี่น้องบาดนี้ นี่ เฒ่าแล้วก็มี หนุ่มก็มี โอ้ย ของนี่พ้อหมู่หนึ่ง ตั้งกว้างตั้งไกลพี่น้องเอ้ย ของนี่สิพ้อ โอ้ ดอกนี้คือดอกงามแท้ ค่อยเฮ็ดเด้พี่น้อง บ่นั่นบ่ได้เด้ แต่บ่ได้เด้ โอ้ย โอ้ย หลุดมืออีกแล้ว เอาทีละสองดอกคั่นล่ะเนาะ เอา สิได้เต็มตาอยู่แล้วงานนี้ ได้แกงอยู่ดอกเนาะ เอา ซาเพิ่นซาดี โตเจ้าของก็ซาดีคือกันนะพี่น้อง เอา ได้ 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 มัน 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 โอ้ ดอกจูมก็มี เก็บเอา เก็บเอา เก็บแฮงบ่ได้เด้พี่น้อง หมุนไวไวเด้เห็ดอันนี้ หมุนไวไวเด้ เฒ่าแล้วก็มีตัวนี้ ดอกเฒ่าบ่เอา เอา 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 โอ้ ขาขาดบ่เป็นหยัง เอาเลย โอ้ย หมานหมานพี่น้องเอ้ย หมาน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  โอ้ย โอ้ย บ่หมุนแล้วบ่บัดนี้ ยังหมุนไวอยู่ ใกล้เต็มตาแล้วตัวนี้พี่น้องเอ้ย ใกล้เต็มตาแล้ว ตรงนี้ จะดอกงามๆ ไป หาอีก หาอีก ไปเรื่อยๆ ใกล้เต็มตาแล้ว ไป โอ้ ใกล้เต็มตาแล้วพี่น้อง ใกล้เต็มตาแล้ว ได้อีกจักหมู่สองหมู่ก็สิไปเต็มตาพุ้นแหล้วเนาะ เอ้า โอ้ นี่ดิ เอ้า นี่ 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 พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ถ้าตั้งไว้กัน โอ้ พ้ออีกหมู่หนึ่งแล้วนี่ กำลังจุ่ม นี่ดอกหนึ่ง ใส่ตาไว้ โอ้ ดอกนี้เฒ่าแท้ แล้วก็ได้อยู่ <laughs> เจ้าของบ่กิน เอ้า โอ้ อีกสองดอก สามดอกคนตึง อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ว้าว เอา สามดอกพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เลย โอ้ หิวข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว สิเซาหาดอกพี่น้องบัดนี้ เมื่อยแล้ว ไปหาแกงเห็ดกินก่อนเนาะ โอ้ย กัดไปก็ได้อีกอยู่ดอก หม่องละดอกสองดอก แต่ว่าพอหาแล้วเมื่อยแล้ว ไปหาแกงเห็ดกินก่อน ได้อยู่ดอกพี่น้อง ได้อยู่ พอได้แกงอยู่ดอก เกือบเต็มตาพุ้นละ โอ้ย มีแต่ขี้ฝุ่น ขี้ใบไม้ แต่ดอกงามๆ อยู่พี่น้อง ดอกงามอยู่ดอก ดอกนุ่มๆ ดอกแก่ๆ เนี่ยก็มี โอ้ มีเห็ดปวกดอกหนึ่ง <laughs> เห็ดปวกดอกหนึ่ง เห็ดกำพร้า มันหมานอยู่ดอกพี่น้อง มันหมานอยู่มื้อนี้เนาะ ก็พอได้อยู่ดอก พอได้แกงกินอยู่ดอก สิไปแกงกินงายนี่ล่ะเนาะ บ่ทันกินข้าวเช้าอยู่พี่น้อง มาแต่เช้าพุ้นละ บ่ได้กรีดยาง มื้อนี้ฝนตก ต้นยางเปียก เลยบ่ได้กรีดฮอดยาง ก็เลยมาหาเก็บเห็ด ได้ยินเขาเจ้าว่าเห็ดออก ว่าเห็ดออกแล้วก็เลยมาหาเก็บเห็ดก็ได้อยู่ ได้อยู่พี่น้อง สมซาสมลืออยู่ดอก เขาเจ้าได้ผู้ละตาสองตาพุ้นละ ลุงศักดิ์ก็ได้เกือบเต็มตาอยู่เนาะ มื้อนี้ก็เอาภาพบรรยากาศหาเก็บเห็ดหน้าขาวมาฝากในป่ายูคานะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาให้กำลังใจลุงศักดิ์ด้วยดีตลอดมานะครับ ลุงศักดิ์ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นำนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอาเห็ดไปแกงกินงายก่อนพี่น้อง ให้กินของงายอยู่ปะ กลับเฮาบาดนี้ เอาใส่รถไว้บาดพี่น้อง ก็ได้อยู่เด้อ ได้คนเห็ดหน้าแหล่ครับ เห็ดหน้ามุม เห็ดแดงบ่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดโคกเนาะ ที่ไปหาอยู่ในป่าเนาะ ป่าจิกป่าฮัง ก็ได้เท่านี้แหละครับ เห็ดหน้าแหล่หน้ามุม เห็ดหน้าขาวก็ได้อยู่ เห็ดหน้าขาวก็เป็นของป่ายูคาเด้อนะครับ ได้อยู่มันๆ ไปแกงกินแซ่บๆ มากันปะพี่น้องบาดนี้ เมื่อยหิวข้าวแล้ว ใส่รถไว้ ปะ กลับเฮาบาดนี้